สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ พอดีมื้อนี้เชนจังอันแวะมาหาค่ะ ก็เลยว่าสิฝากของไปให้น้องมิ้นน้องมุกเนาะค่ะเนาะฝากเสื้อนะคะ ฝากเสื้อค่ายกกแต้นะคะ ไปให้น้องมิกน้องมุก น้องมิ้น <laughs> น้องมุกน้องมิ้นนี่เพิ่นว่างปีใหม่นี่เพิ่นเอาหมวกให้ลิ้นอยู่เด้ เอาหมวกเป็นของขวัญวันเกิดไปให้ลิ้นอยู่เด้ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณน้องมุกมากๆ ที่เอาหมวกมาให้เจลินนะคะ แล้วก็จะฝากเสื้อนะคะกกแต้สตูดิโอไปให้นะคะ นี่ใส่อยู่ตรงนี้นะคะ ผู้ใดอยากได้เด้อค่ะ เด้อยังมีขายอยู่นะคะ ก็ยังมีเหลือแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เป็นเสื้อกกแต้สตูดิโอนะคะ ก็ ให้ทีมงานไปเบิดแล้วค่ะ ให้เชนจัง เชนจังก็ให้ไปแล้วนะ เชนได้ไปแล้วมันบอกเชนของเจ้าได้แล้วมันบอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ของเจ้าได้แล้วมันบอก
อะไรครับ
เสื้อ
ยังอยู่ครับ
อ๋อเจ้าบอกได้ได้ทีเอาอีหลีที โอ้
เสื้อหยังโอ้เสื้อสีเขียวอยู่ครับ
เสื้อกกแต้ได้หรือยัง
ยังอยู่ครับผม
เอาอยู่ติ
โอ้เดี๋ยวแจ้เจ้ครับ
เอาอยู่ติ เดี๋ยวฝากไว้ให้น้องเจ้าต้องใส่ไหน 2XL
2XL ก็ได้ XL ก็ได้ 2XL
ทั้งไหนมันจังสีแจ้งน่ะมันคือบ่แจ้งเนี่ย
กล้องคือหัวแท้
มันเป็นน้ำแสงแสงมันลายได้ตอนนี้น่ะ เจ้าอยู่ใส่นี่หาพ่อเอาที่ไปให้มุกมิ้นกัน
โอ้ขอบคุณครับผม
ให้น้องมุกน้องมิ้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้เชนจังเลยค่ะเอาแสดงว่าเจ้าบ้านได้เนาะ
ยังอยู่ครับ
ที่ดีบ่เอาเสียปุ๊คือตัดออกจากทีมงานของแต่แล้วตัวเนี้ย <laughs> บ่แม่นบ่ค่อยเห็นนาเชนจังแล้วบ่ว่างนะคะ เราไปเฮ็ดงาน
บ่ค่อยได้ว่างครับ
บ่ค่อยได้เข้ามาไปถ่ายงานเกี่ยวกับอันทีมงานไอ้จอนนี่เนาะ
แม่นเฮ็ดงานแหน่กับเลี้ยงลูกแหน่เบิ่งลูกแหน่นี่นะครับก็บ่ค่อยได้มา
โอ้ย อาชีพหลักก็น่าจะเป็นเลี้ยงลูกนะคะอีหยังนั่น อีหยังโอ้งง พี่เจ้าแกล้งเหรอสวัสดีค่ะทีมงานเดี๋ยวแป๊บนึงนะลินกลับหลักก็คือเลี้ยงลูกตอนนี้นะคะ
แม่นครับผม อาชีพสำรองคือเฮ็ดงานเสริมครับนำลูกพี่ครับ
อ๋อ เอาไปเฮ็ดน้ำไอ้จอนนี่เนาะเพราะว่า ไอ้จอนนี่ตอนนี้ก็มีทีม production ไปถ่ายเกี่ยวกับพวกสารคดีนะ
แม่นครับผม
ก็เชนจังก็เป็นโปรดิวเซอร์แม่นบอก
แม่นครับก็อยู่อีกทีมหนึ่งครับมีสองทีมครับ
มีหลายทีมตอนเนี้ย
แม่นจักเป็นทีมใดเป็นทีมใดแหน่
พ่อบ่กล้าเข้าไปขนาดเชนจังยังไม่รู้จักทีมงานไอ้จอนนี่บ่ทุกคนอยู่หลายแฮงแม่นบ่
<laughs> หลายแรงครับ
หลายแฮงนะคะ ตอนนี้นะ
ส่วนมากผมเฮ็ดงานมาผมก็กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่า ก็ เมือเบิ่งลูกเลี้ยงลูกช่วยเมียนำแหน่นะครับ
เยี่ยมนะคะ เป็นคนหูผู้ดีแฮงแต่ได้เมียงามเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสักกลิน เอ้ามื้อนี้ฮู้บ่เขาที่พากันเฮ็ดหยังนี่ทีมงานเนี่ย
บ่รู้แหล้วครับ
เขาที่พากันแสดงละครซีรีส์เด้บัดทีนี้มีแนวอยากหาแนวเฮ็ดคือกัน
แม่นแหล้วครับคุมื้อนี้ถ้ามานอนซื่อซื่อมันก็คือว่าหั้นล่ะก็ต้องหาแนวเฮ็ดคือว่า
หาแนวเฮ็ดแต่ที่ไทยเลี้ยวถามหลายก็ย้าน FC เพิ่นนั่นก็อยากแสดงความสามารถให้ FC เขาดูนะคะ ว่า ทีมเฮาก็ มีแนวเฮ็ดอันอื่นได้อยู่ เนาะ
ขนาดผมยังบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนี่
เออ คือบอกบักขามมาฝาก
โอ้ บักขาม โอ้ บักขามยังอยู่เลยครับ
เออ
มาอยู่ครับ
บอกเลยนะ เสื้อนี่แลกกับบักขามนะ
โอ้ ได้ ได้ครับ เออ เดี๋ยวสิบอกแม่ป้าเพิ่นไปขึ้นกกบักขามให้
เออ เอาบักขามมาให้เจดินได้อยากกินเนาะ คือท้วงเหรอเธอว่า เออ สวัสดี เดี๋ยวมาดูทีมงาน สวัสดีค่ะพี่โจ้ สวัสดีค่ะน้องไซ สวัสดีค่ะอาจารย์วุฒิ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ โอ้ย เดี๋ยวกล้องลิ้นมันมัวเองหรือว่ามันจังไหนวะ
พี่ดินเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ข้างหลังนี่เฮ็ดหยังนี่
เป็นบ่อว่าสิเฮ็ดฟิชชิ่ง บ่อตกปลา
โอ้โห
ยอดนะครับ
ก็เฮ็ดไปสละคือจังซี่ ก่อนหน้านี้พวกพี่ก็พากันไปกางเต็นท์อยู่แถวนั้นแม่นบ่ มันบ่แม่นที่ของเจ้าของ แล้วอีกอย่างก็อยากเฮ็ดสถานที่ที่เฮาได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง ได้มีหม่องย่างเล่นย่างอีหยัง
ผักปลูกหญ้า
หาแนวให้อาจารย์ยังต๊อกลาวดูแล ลาวมีเวลาว่างก็อยาก
สวนบ่
เออ เป็นสวนบ่เหรอ เป็นสวนปลูกผักไปซะละ
แล้วก็ถ้าเบิ่งของผมเหมือนกัน อีกปีหนึ่งนี่ไปเบิ่งได้เลยครับ
พวกเจ้าปลูกอีหยังแน่
โอ้ย ปลูกหลายอย่าง <laughs> ปลูกหลายอย่างครับ
พี่ที่ปลูกอย่างเดียว
ปลูกหยังครับ
ใบท่อม ต้นท่อม <laughs> โฆษณาไว้ตรงนี้เลยนะคะ อีก 4-5 ปีมาซื้อได้ เออ นั่นตัว
พี่ดินปลูกแล้วผมเป็นคนลักก็ได้
เออ อย่าเด้อ พี่มีเฮ็ดฮั้วบางอย่างคักเลย เดี๋ยวพี่จะให้อาจารย์ยังต๊อกดูแลเฝ้าไว้ใต้ต้นไม้เลยนะคะ
เพราะว่าอยู่คุณก็จะปลูกบ่ได้ดอก ย่านคนลัก
นี่บ่ยากนะ มีอยู่อย่างหนึ่ง
อันไหน
เพื่อนจางซื้อเหล้ามาให้เรากิน มาให้เราเมา อยากได้หยังเอาเลยครับ
นะ
เนี่ยนี่ดอกขวดน้อยเดียวสั่น ขวดน้อยเดียว โอ้ เห็นเขาขายเบี้ยมันอยู่เด้
เออ เพิ่นขายอยู่
อยู่ขวามือน่ะ
หลายอยู่ ไปสั่งมาจาก
บ่ฮู้ว่าเบี้ยจักบาทนะ
ต้นละ ตอนนั้นพี่เคยถามต้นละ 250 400 แล้วแต่มั้ง
แต่ว่าเขาต้องดูแลให้ดี ถ้ามันใหญ่ก็คือสิ มันก็เบิ่งง่าย
เอาจากสี่ห้าต้นก็พอละ คิดว่าสิเอาจากสี่ห้าต้นก็พอ ว่าไปปลูกก็สิเป็นบักขามบักม่วงไปจังซี่ล่ะ แล้วก็
ผมก็ปลูกบักม่วงบักหยังเนี่ย เอาแบบผลไม้ กินนำพื้นบ้าน แต่ช่วงก็ปลูกบ่ค่อยหลายปานใด ถ้าปลูกหน้าฝนดีกว่า เพราะหน้าแล้ง
จักหน่อย จักหน่อย เออ
ครับ หน้าแล้งมันปลูกหยัง
แล้วก็
บ่ค่อยงามปานใด
สิเฮ็ดศาลากลางน้ำ
ไว้ศาลากลางน้ำเลยบ่
เออ สิเฮ็ดศาลาก็บ่มันใหญ่ปานใดดอก ก็สิเฮ็ดยื่นไปแหน่ซื่อๆนี่ล่ะ ก็พอได้มีหม่องเฮ็ดหม่องถ่ายหม่องเล่น
บ้านพัก AF
ไว้ลอยกระทงอีหยังก็
บ้านพัก AF บ่
เออ ก็บ่แน่ อนาคตเขาบ่แน่เด้ อนาคตบ่แน่ เสี่ยปูแล้วอยากเฮ็ดหยัง ถามเราเบิ่งดู อ่ะ เสี่ยปูเธออยากทำอะไร เธออยากจะทำอะไร
อะไรที่ไหน
นี่แหละที่เธอทำเนี่ย กล้องฉันคือเป็นมัวๆ ปะ
บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้
สองต้น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ แข่งกับจอนนี่นะครับ
นะ
อันนั้นก็ไปซุ้มจิมนะ เห็ดขึ้นมาละ
เห็ด โอ้ ว่าสิไปเก็บเห็ดอยู่เนี่ย
นี่ ข้าก็จอนนี่เอกมาเบิ่งแล้ว
นี่
ของแท้เขาตัดต้นไม้
เฮ็ดบ้านต้นไม้เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดศาลา
เราไปซื้อกาแฟ ฝั่งเจนี่แล้วก็มาชมบ้านต้นไม้
แต่ว่าถ้าเฮ็ดศาลากลางน้ำก็คือโอเค
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่
ได้เย็นดีอยู่
เฮ็ดศาลาลงไปเลย นี่เฮ็ดศาลาลงไปเลย
กาแฟก็ไปกินฝั่งนู้นแล้วก็มาเยี่ยมชมบ้านต้นไม้นะครับ ค่าขึ้น20 บาท
โอ้ เดือยงาน
เอาใจเฮ็ดไหนเนาะ
บ่ เดือยงานดอกเดี๋ยวอันผู้ใดที่คิดเนี่ยปล่อยหมอดใส่บาทเดียวครับ
มันมีต้นทุนมันมีต้นทุน เนาะธรรมดานะคะ เมาเด้
เมาบ่ โอ้ขนาดผมขุด ประมาณ ไร่หนึ่งเอ้ยไร่กว่าๆนี่แหละแล้วก็ เอาดินขุดจากสามาถม
เท่าไหร่
เบิด10,000
เอาก็ถูกแท้เป็นไรอ่ะหมื่นเดียวนึงติ ก็ถูกแท้
บ่มัน แบบว่าผมแบบว่า ขุดแล้วเขาคิดเป็นรถนะครับ
เออของถมสูงบ่เจ้าถมสูงบ่
รถ รถละ 125 ก็บ่สูงปานใดก็ส่ำพอดี
ของพี่น่ะ 20,000กว่าอยู่เลยน่ะ อันเจ้าสระใหญ่บ่
ประมาณจักรถนี่
ของเจ้าสระใหญ่บ่อันนั้นกับอันนี้คนละอันกันเด้
บ่ใหญ่ปานนี้บ่ใหญ่ปานนี้ครับ
เออของพี่น่ะสระใหญ่เฉพาะขุดสระแล้วก็ถมมันคูนี่20,000กว่า ถมอันนั้นต่างหากเด้
เพราะว่าผม ขุดให้มันเป็นแบบว่าให้มัน เป็นแผนผังซะก่อนแล้วก็เพราะว่าผมไอ้อันนั้นลงอิหยังก็เขาเอิ้นหยังนะ
ลงหยังอะ
ลงที่ว่าเขาขุดสาน่ะนำ
อ๋อโคกหนองนา
แม่นลงอันนั้นก็สิมาขุดอีกอันนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เฮ็ดเป็นสาใหญ่เลยแต่อันนี้เฮ็ดสาน้อยซะก่อนแล้วมันก็ใหญ่ใหญ่เติบอยู่ดอกประมาณเกือบส่ำนี้
อันนี้ ของพี่มันก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อเนาะสระใหญ่
ใหญ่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 ครับ
เมื่อนั้นไอ้จอนนี่เรามาเบิ่งอยู่เราบอกว่าดีแล้วคือ หน้าบ้านถนนติดข้างหน้าติดถนนข้างหลังมีบ่อน้ำ โงเ่เฮงมันดีแล้วว่า
บ่ลงอีกจักเม็ดสองเม็ดแหน่
มันลงบ่ได้มันเป็นอันนั้น
โอ้มันอันนั้นหินบ่
มันเป็นหิน มันเป็นหิน เป็นพลานหินนะคะ อีหยังล่ะเนี่ยแซ่ปุ๊เดี๋ยวเบิ่งดู
ว่า
อ้าว
โคกหนองนา
เดี๋ยวมาเบิ่ง
ทีมงานกินป่ะล่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอ๋อเป็นจัง อ่ะเบิ่งค่ะ
เคยกินไหมกินก็ไปคั่วเอาเนาะ
อืม
ช่วงไม่คั่วหรอก
อิหยังนี่
อือหือ
ใช่
โอ้อิหยังขายแนวนี้
เพิ่นน่ะลูก FC เอามาฝากเด้อนั่นน่ะ ผงนัว กัญชา ป้าพี่น้องเอ้ย
มันใส่หยังนี่
กล่องลิ้นมันเก็บเหมือนมัวๆนี่ค่ะทีมงานก็กำลังเตรียมของเตรียมไม่ยังนะคะแล้วเชนจังก็เดี๋ยวเอาเสื้อมาให้เชนจังก่อนนะเบอร์
ใส่เบิร์ด
2XL นั่น ว่าเรามาใส่เสื้อตัวยังไง
เนาะ
เอานายห้าง เออสวัสดีค่ะนายห้างตื่นแต่อย่างแต่เช้าแท้เจ้าตื่นแต่ตี
ดีครับ
4ไหมอย่างก็แก๊กแก๊ก
เอา ผมตื่นดึกก็นั่น เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขามีการแข่งเรือหางยาวกัน
มื้อนั้น ผู้ใด ร้านกลเนี่ย
เพราะว่า ข้างใน <laughs> โอ้เสียงทอ
เฮ้ยมึงจะของเนี่ย
ระเบิด
นั่นเกิดการเผากันแล้วเวียงไหน
นอนกัดแขวปวดปวดเอาไม้แง่ใส่มุน
เคยกินไหมคั่วให้
เออไม่กินแล้ว
เปิดประตูออกมา
ครับ คั่ว
ฟังเสียงผู้นอนเรื่องเชิงโอ้แข่งกันแข่งกัน
กูทั้งๆกันก็
ว้ามึงจะไปไว้ยังกูให้กู
เอามามามาขวดเนี่ยยังตักโอเคขอบคุณค่ะเชนจังเดี๋ยวพี่เอาเสื้อมาให้จ้ะ
ครับผม
อย่าลืมติดตามนะคะซีรีส์ตอนต่อไปว่าแม่นอันละครสั้นตอนต่อไปนะคะ เรื่องนี้ อาจารย์วุฒิจะเล่นรับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกนะคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้แว่
<laughs>
เว้ย
ตลาดกระเด็นตัวนี้เรา
ไอ้อย่างโรนิน
ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับ
เราจะใช้ตัวนี้
เสื้อไม่เฮ็ดหยังนี่ หนักจังหยังนี่ เดี๋ยวจะให้อาจารย์วุฒิเป็นมือกล้องนะต่อไปนะต้องหัดไว้ให้เราต้องได้รับบททุกบทบาทเด้ เราต้องช่วยกันหมดทุกอย่างเด้ โอ้ยอย่างนั้นคุยคนมาเบิดแท้เนี่ยเอา
ไปใส่ครับวันนี้มันมีสากแลนครับ
อ๋อมีสากแลนพร้อม
สาก
สากอะสากแลน คลิปนี้ก็ลาไปด้วยอาจารย์ยังตอกลบควาน
หัวลาบ
ขวก้อยขวลาบเลยค่ะ เจ้าคือเปิดไฟคอยเนี่ย จวดจ้าดฟาดบึ้มไปรถเปียง
เอาไว้ก่อน เดี๋ยว
ไฟแห้งไปเลย ค่อยๆขวาไปบ่ให้มันต้องสุกลายนั่น ฮะ อาจารย์วุฒิ เจ้าต้องเล่นให้ได้เด้อเล่นบ่ได้เรื่องนี้นี่ FC ด่าเจ้าแท้บ่มีหม่องอยู่แท้ๆ เต็มที่ได้ไหมบ้า
อีกอะยังกับเต็มที่
<laughs> มือหนึ่งนะคะมือหนึ่งเอาคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเอาในหางยังต้องแล้วก็ขวาอยู่คุณ มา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 กินข้าวกัน
จวดต้มจวดแกงจวดลาบไป
มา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 
มันกินไหมเนี่ย
ทอดไข่ด้วย